เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมในช่วงนี้พักการจราจรก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็มาคุยกันนะครับในเรื่องของสุขภาพจิตกันใน Mental Talk นะครับในวันนี้อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับท้ายชั่วโมงที่แล้วครับผมว่าเราจะคุยกันในเรื่องของถังขยะอารมณ์นี่นะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยมีภาวะแบบนี้หรือว่าตอนนี้อาจจะเป็นอยู่ก็ได้นะครับว่าเอ๊ะเวลาคนที่เขาแบบมีความเศร้ามีความทุกข์มีความไม่สบายใจเนี่ยเขาก็มาคุยกับเราใช่ไหมมาปรึกษาเราอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนกับว่าเป็นการส่งถ่ายเหมือนกันนะฮะคุณผู้ฟังครับเรื่องของความเครียดนะครับแล้วถ้าเผื่อว่านะครับเราเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะฮะแล้วก็มันมีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับวันนี้มาหาทางออกกันใน Mental Talk นะครับแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะฮะท่านที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับทุกช่องทางเลยทั้ง FM91 Traffic Pro นะครับทั้งแฟนเพจนะครับTwitter TikTok หรือว่า YouTube นะฝากกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็ถือว่าท่านใดที่ฟังอยู่ชมอยู่นะครับอยากจะคอมเมนต์เรื่องอะไรอยากจะหาทางออกเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ที่คุณรับชมได้เลยนะครับ
ปรับเปลี่ยนมุมมอง สำรวจความคิด ดูแลสุขภาพจิตให้มีสุขกับ Mental Talk by จิตรภณุภูมิฉัฎฐ์มงคล
วันนี้คุยกันนะฮะกับอาจารย์หน่อยนะครับอาจารย์รุจิราหมอกเจริญครับนักจิตวิทยาระดับ6โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับอาจารย์หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิตรภณุสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับนะถังขยะอารมณ์ครับอาจารย์หน่อยผมเข้าใจถูกต้องไหมฮะคือถังขยะอารมณ์เนี่ย ใครเขามีความทุกข์เขาก็จะมาปล่อยที่เราหมดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วดู
คล้ายๆแบบนั้นคือคำมันอาจจะดูเป็นแนวลบนิดนึงอะนะคะว่าถังขยะแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีที่รองรับ
อ่า
อารมณ์
อ่าครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ
มันก็ดูเป็นคำที่แบบดูดีขึ้นมานิดนึงแทนที่เป็นถังขยะเราไม่ได้เป็นถังขยะนะเราเป็นที่ปรึกษา
อาจจะเป็นที่ปรึกษาก็ได้หรือว่าอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้ตั้งใจปรึกษาแต่มาพูดบ่นๆลอยๆโดยเฉพาะอาจจะเป็นที่แท็กซี่คนขับแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เคยอาจจะมีบ้างเหมือนกันที่บางทีผู้โดยสารก็ไม่รู้ไม่พอใจมาจากไหนอะค่ะ
ครับ
มาถึงก็มาชวนเราคุยบ่นนู่นบ่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเราก็กลายเป็นคนที่รองรับอารมณ์
ครับ
ของคนอื่นๆโดยที่เราไม่รู้ตัว
แล้วเราก็ไม่รู้จักเขาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ สมมติเป็นพี่โชเฟอร์แท็กซี่ผู้โดยสารขึ้นมาปุ๊บอ้าวเขาเครียดมาใช่ไหมระบายใหญ่เลยไอ้บ่นใหญ่เลยอะไรอย่างงี้นะฮะเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเจอกันทีเดียวอ่ะบ่นไปเถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> นะครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่เลยคือพอใช้คำว่าถังขยะหรือว่ารับอารมณ์เนี่ยค่ะมันก็จะมีหลายระดับนิดนึง
ฮะ ครับ
คือถ้าเป็นระดับแบบรุนแรงเลยแบบเนี้ยค่ะถ้าอยู่ดีๆแบบ มีคนมาตวาดเรามีคนมาด่าเรา
ฮะ
หรือบางครั้งเนี่ยอารมณ์รุนแรงมากถึงขนาดแบบ ขว้างปาข้าวของหรือว่าทำลายร่างกายเนี่ยค่ะ
โอ้
ถ้าเจอแบบเนี้ยบ่อยๆเนี่ยบางทีมันก็กระทบกับสุขภาพจิตของเราเหมือนกัน
ครับ อ๋อ ผมแบบพูดถึงว่าการเป็นถังขยะอารมณ์เนี่ยก็ไม่คิดว่าเอ๊ะมันจะมีแบบหลายระดับแบบนี้อะเนาะคิดว่าเออมามีการระบายความทุกข์สู่กันฟังมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆจริงๆแล้วมันมีกี่ระดับอะฮะอาจารย์หน่อยครับ
อ๋อคือ ถ้าพูดกว้างๆก็คือมีหลายระดับมากเลยค่ะคุณจิตรภานุแต่อย่างวันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า
ครับ
เป็นระดับของความรุนแรงแบบในลักษณะที่เป็นความรุนแรงเลยเนี่ยโดยเฉพาะคนใกล้ชิดหรือว่าคนภายในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อะฮะ ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือแนะนำเลยว่าบางทีเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของความรุนแรง
อือฮึ
ได้คือถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
อือฮึ
อารมณ์ในครอบครัวเราเริ่มแรงขึ้นหรือว่าเริ่มมีการ
ฮะ
เหมือนกับทำลายข้าวของทำลายร่างกายซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้ควรที่จะ หาผู้ช่วย หรือว่าบางทีมีผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้าไปดูแลเพื่อที่จะลดระดับของความรุนแรง
อืม ครับ
ที่มันจะเกิดขึ้นได้อะค่ะ
อืมครับเข้าใจเข้าใจมีตั้งแต่ระดับเบาๆจนถึงระดับหนักลงไม้ลงมือแล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยก็มีนะครับ
ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์เนี่ยค่ะบางทีมันก็จะมีดีของความเล็กๆก่อนเช่น
อืม ครับ ครับ
อาจจะทะเลาะกันบ่อยหรือบางทีก็เริ่มทำร้าย ข้าวของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
นี้เนี่ยควรที่จะมีคนที่เข้าไปช่วยรับฟังหรือว่าเข้าไปช่วยดูแลละเราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าเพิ่มดีกรีขึ้นไปจนกระทั่งโกรธจนกระทั่งทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อืมครับอาจารย์หน่อยช่วยอธิบายให้เข้าใจก่อนนิดหนึ่งว่าเอ๊ะกับคำว่าเป็นถังขยะอารมณ์กับแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นที่รับฟังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงของคนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยครับอาจารย์ ก็ครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าที่บอกไปนะคะว่าถ้ามันเริ่มมีความรุนแรงเนี่ยอันเนี้ยเราจะอดทนเป็นถังขยะต่อไปอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ ครับ
อาจจะต้องขอความช่วยเหลือแล้วแต่ถ้าเป็นวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยค่ะถ้ากรณีที่มันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่า
ครับ อือฮึ
โดนดุโดนด่าขว้างปาข้าวของทำร้ายร่างกายกันเนี่ยค่ะ
ครับ
บางทีเนี่ยจะเป็นอย่างที่คุณจิตรภานุบอกนะคะว่า พอมีผู้โดยสารขึ้นมาบางคนก็จะพูดเล่าบางคนก็จะบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่า
อือฮึ
มีคนมาทิ้งขยะเล็กๆ
อือฮึ
ใส่เรา
อือฮึอือฮึครับ
คนที่ไม่รู้จักด้วยก็ได้เหมือนกันคือเหมือนกับว่าเป็นพี่แท็กซี่ที่มีผู้โดยสารขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นพนักงานบริการ
ครับ ครับ
ที่เหมือนกับมีลูกค้า
ครับ
เข้ามาแบบเนี้ยค่ะแล้วก็คอมเพลนบ้างไม่พอใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นถังขยะเหมือนกันวันนี้เราจะคุยกันประเด็นที่ไม่ได้เป็นอันตราย
อ๋อ
หรือว่าไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดภายในครอบครัวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เป็นถังขยะรองรับอารมณ์
ครับ
โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อืมนะครับอาทีนี้ ผมเข้าใจแล้วนะครับว่าจะคุยในเรื่องนี้ทีนี้มาพูดถึงตัวขยะที่จะทิ้งลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆว่าสมมุติเป็นเรื่องคนอื่นน่ะเรื่องที่เขาแบบมีความทุกข์มีความเศร้าเออมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่น่าจะทุกข์จะร้อนอะใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
แต่บางทีพอเราฟังแล้วเราฟังบ่อยๆอะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยมีผู้โดยสารขึ้นมาเป็น10คนเลย
ครับ
บางทีเราไม่รู้จะหนีไปไหนอะคือมันรถเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
อาจจะต้องทนฟังไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดความเครียดได้เหมือนกันค่ะ
อือฮึ อืม
หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าอินนะคะก็คือ รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจแต่เป็นความเห็นอกเห็นใจที่มาอินเข้าไปในตัวเองแล้วเลยว่าคนนี้ ทำไมช่างน่าสงสารจังเลยหรือว่าเอ้เขาทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมันน่าโกรธจริงๆนะเขาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่า
อ๋อ
อินจนเหมือนกับเป็นเรื่องราวของตัวเองเนี่ยบางครั้ง ถ้าเกิดว่ารับฟังเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดกับตัวเราได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืมเข้าใจละอยู่ที่เราอะว่าจะมีอารมณ์ร่วมกับขยะที่เขาทิ้งมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็ด้วยค่ะหรือว่าบางครั้งเนี่ยมันบ่อยมากมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะมันก็จะมีการดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเราจะทำไงให้ รู้สึกว่าแยกแยะได้ว่าอารมณ์อันนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นของเรานะมันเป็นของคนที่มาเล่าให้เราฟังคนที่มาทิ้งใส่เราต่างหาก
ครับ ใช่ เราก็ไม่ควรจะไปทุกข์กับเขานะผมว่า
ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะคือบางคนเนี่ยแยกแบบนี้ได้ค่ะแต่บางคนเนี่ยจะแยกได้ยากบางครั้งเนี่ยกลับมาแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
อือฮึ
หรือว่า ทำงานบริการลูกค้าบางครั้งอะเจอลูกค้า ร้องเรียนสัก2เคสเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยอารมณ์ไม่ดีแล้ว
อ่ะฮะ
เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะเอาความเครียดจากที่ทำงานเนี่ยค่ะกลับมาที่บ้านด้วยแบบเนี้ยก็มีเหมือนกัน
อืมครับครับครับเข้าใจ แต่มันผมว่ามันจะน่าจะหนักขึ้นนะถ้าเผื่อว่าคนที่เอามาทิ้งเนี่ยเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมเป็นแฟนอะไรเงี้ยเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
สามีก็ทำงานหนักยุ่งอะไรเงี้ยทุกข์มาก็มาระบายให้ภรรยาฟัง
<chuckles> ค่ะ
มันก็เครียดเหมือนกันนะฮะ
คือ ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นผลกระทบในระยะสั้นเนี่ยค่ะ บางครั้งพอเอากลับมาเล่าให้ฟังเนี่ยบางทีเราอาจจะเครียดหรือว่าบางครั้งเนี่ยกลับมาตวาดใส่ด้วยความที่แบกความโกรธกลับมาที่บ้านด้วยเหมือนกันเนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าผลกระทบในระยะสั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะทำให้ รู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกสับสน
อือฮึ
หรือบางทีเนี่ยทำให้
อืมอืม
คนที่เป็นถังขยะเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้เหมือนกัน
อืมครับผมนึกออกแล้ว ผมนึกภาพ
ค่ะแต่
ออกแล้วว่าผมน่าจะเป็นคนทิ้งอ่ะ
<laughs>
เออนะครับ
ค่ะ
ส่วนถังขยะไม่ค่อยจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นถังขยะเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะ
<laughs> เออ นะฮะอ่ะเอา
จริงๆเราอาจจะมีทั้งสองด้านนะคะ
ใช่ไหมฮะอืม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 
มันอาจจะมีคนที่มาเล่าให้คุณจิตรภานุฟังบ้างแหละแต่ครั้งเนี่ยความเข้มข้นอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดที่กระทบกับเราหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจ
ครับ ครับ อ่าครับครับ
มากกว่าที่จะรู้สึกว่ามันเห็นใจมากจนเกินไปสงสารมากจนเกินไปเนี่ยค่ะคือบางทีก็เข้าใจแหละแต่ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าโอเคเดี๋ยวเขาก็จะผ่านปัญหานี้ของเขาไปได้แบบนี้ค่ะ
อือฮึ โอเคนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นผลกระทบในระยะยาวเนี่ยบางทีถังขยะอารมณ์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตตามมาได้เหมือนกัน
อ่ะ อืมใช่ใช่นะครับ ทีนี้ถามอาจารย์หน่อยเลยนะครับว่าเออแล้วคนที่เป็นถังขยะอารมณ์จนมันเกิดความรู้สึกเครียดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ มันจะต้องทำยังไงฮะจะต้องจัดการตัวเองยังไงครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ ทิ้งถังขยะใส่คนอื่น
<chuckles>
<laughs> บ่อยๆ
ครับ
เราอาจจะเริ่มต้นจากการที่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังรู้สึกอะไร
ครับ
เราอาจจะโกรธอยู่หรืออาจจะกลัวอยู่กังวล หรือว่าเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือยอมรับกับอารมณ์ที่มันเป็นปัญหาอยู่นะตอนนั้น
อือฮึ
ค่ะคือหลายๆคนเนี่ยโกรธแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองโกรธ
ครับ
บางทีเราก็จะบ่นไปเรื่อยๆเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นความโกรธของตัวเรานั่นแหละ
ครับ อืม
ก็คือถ้าเกิดว่ายอมรับอารมณ์ของตัวเองก่อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็เข้าใจ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทิ้ง
อือฮึ
เหมือนกับทิ้งเลี่ยทิ้งลาดไปเรื่อยๆอะค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ว่าถ้ากรณีที่ เราเป็นถังขยะอยู่บ่อยๆแล้วเราเลือกไม่ได้อย่างเช่นพี่โชเฟอร์หรือว่าพี่พนักงานบริการทั้งหลาย
ครับ อาอ๋อ
ค่ะอันนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่ามันต้องรองรับอยู่บ่อยๆค่ะเราอาจจะมีวิธีการง่ายๆอย่างเช่น
อือฮึ
เราอาจจะหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวบ้าง
ครับ
ค่ะอาจจะแบบต้องยึดเหนี่ยวตัวเองกลับมาค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้เราโดนลูกค้าบ่นลูกค้าด่าหรือว่าเขียนคอมเพลนเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราอาจจะ หาวิธีการเบรกตัวเองก่อนลองอยู่เงียบๆเพื่อที่จะแบบ กลับมาทำอารมณ์ทำสมดุลของตัวเองภายในอะค่ะว่าพอเราถูกทิ้งขยะลงมาแล้วเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยใจเรากำลังเป็นยังไงบ้าง
อืมครับผม ก็คือออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่คนเดียว
ค่ะแต่ว่าถ้า
อยู่กับตัวเองอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเข้าใจเลยว่าถ้ากรณีที่ยังบริการอยู่อะค่ะ
ใช่ครับ
บางทีมันออกมาจากตรงนั้นไม่ได้
อ๋อครับ
ค่ะเราก็อาจจะให้สถานการณ์มันคลี่คลายจนสุดทางนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ให้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาดูสมดุลภายในของตัวเองใหม่อะค่ะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบอะไรกับเราบ้าง
อืมครับครับครับ อ่า
ค่ะ
อยากจะยกตัวอย่างเคสดีกว่าเนาะอาจารย์จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ
พี่โชเฟอร์คงจะเยอะละไม่เอาขออนุญาตเห็นภาพผมเห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งเลยอะอย่างเช่นพนักงานสมมติเป็นพนักงานแบบขายก็แล้วกัน หรือว่าเป็นพนักงานที่ต้อนรับแบบลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วเผื่อว่าลูกค้าแบบ
ค่ะ
ซื้อสินค้าไปแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาแล้วก็บอก complain แล้วก็ทุกอย่างก็บ่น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 แล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งแบบพนักงานคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ความเครียดมันเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะอย่างพนักงานเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมีการฝึกฝนวิธีการที่จะรับมือกับลูกค้าแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะคือมันก็มีขั้นตอนเลยว่าถ้าลูกค้า
อ่า
complain แบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
รายงานตามลำดับอะไรแบบนี้ค่ะคือตามบริษัทเนี่ยมี
อ่าใช่ใช่ ครับ
แต่ว่ามันก็จะเป็น process ของการทำงานมากกว่าเป็น process ของการดูแลจิตใจ ของผู้ให้บริการนะคะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
ค่ะอันนี้เดาเอานะคะคือจริงๆบริษัทอาจจะมีบ้างแหละที่
<laughs> ครับ
โอเคมีหน่วย support
อือฮึ
กับ พนักงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงอาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
process ของการแก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนว่าบริษัทเขาเตรียมการไว้แล้วแหละ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็น
อืม
process ของการดูแลจิตใจพนักงานเนี่ยค่ะ
นะฮะ
ดิฉันยังไม่แน่ใจว่าบริษัทเนี่ยเขา เห็นความสำคัญของการที่ถูกลูกค้าดุบ่อยๆหรือว่าถูกลูกค้า
อือฮึ อือฮึ
complain บ่อยๆหรือว่ามันจะมีหน่วยงานที่รองรับเลยนะคะว่า
อือฮึ
คือถ้าไม่พอใจในสินค้าหรือว่าต้องการคืนเนี่ยก็คือติดต่อมาที่หน่วยงานนี้ได้เลย
เนี่ย ใช่แผนกเนี้ยจะมีสุขคุณสุขภาพจิตดี <laughs> ใช่ไหมฮะจะเป็นจิตวิทยาสูง
ค่ะคือแผนกนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนกที่น่าเห็นใจว่าเอ๊ะเราก็จะต้องถูกลูกค้าโทรมาไม่พอใจอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
เขาก็จะถูกฝึกเรื่องของการรับฟัง
อ่า
เรื่องของการเข้าใจหรือว่า
ครับ
เข้าใจผลิตภัณฑ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงมีวิธีการที่จะช่วยให้พนักงานเนี่ยทำงานได้บ้าง
อือฮึ อืมครับครับแล้วพูดถึงจริงๆแล้วก็มีหลายอาชีพนะที่อาจจะต้องเป็น ถังขยะอารมณ์นะครับอีกหนึ่งอาชีพนะอาจารย์อะไรสักหน่อยคือว่า
ค่ะ
call center พนักงาน call center
ค่ะ
ใช่ไหมนะครับเวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ย คือส่วนใหญ่ก็โทรไปบ่นหรืออาจจะโทรไปด่าอะไรก็ได้นะผมว่า <laughs> นะครับก็ต้องรองรับอารมณ์นี้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ผมก็โทรไปบ่อยๆเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
ครับ สมมติ call center อะ call center แต่ต้องทำยังไงเพราะจริงๆอ่ะมันต้องแบบ standby ใช่ไหมฮะนั่งทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องจัดการสุขภาพจิตตัวเองยังไงดีฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือผ่านพ้นสถานการณ์ไปแล้วอะค่ะอันดับแรกเลยก็คือเราทบทวนตัวเองก่อนว่าสถานการณ์นี้เนี่ยทำให้ กระทบอะไรกับเราบ้าง
ครับ
ค่ะคือเราก็ลองดูตามสาเหตุเลยค่ะว่าถ้ากระทบกับอารมณ์อันนี้แล้วเนี่ยสาเหตุรู้เท่าทันของอารมณ์หรือยังยอมรับอารมณ์ของตัวเองหรือยัง
อือฮึ ครับ
เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นถังขยะแล้วเนี่ยเราก็จะไม่หยิบขยะในถังของเราเนี่ยไปปาใส่คนอื่นต่อแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรารู้ทันอารมณ์ของตัวเองเนาะเราก็อาจจะไม่ได้ไปเอาถังขยะไม่ได้เอาขยะของเราเนี่ยไปปาใส่
ครับ อือฮึ
ถังอื่นอีก
อืม
ค่ะแล้วก็อันที่สองเลยก็คือ อาจจะหาวิธีการชาร์จแบตของตัวเองง่ายๆในทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะคือไม่จำเป็นต้องลาพักผ่อนไม่จำเป็นต้องรอหยุดยาวประจำปีอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นสิ่งที่เรามีความสุขง่ายๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ หรือว่าเป็นแบบออกกำลังกายง่ายๆทำกิจกรรมที่เราชอบลดความเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
มีเวลาอยู่กับครอบครัวหรือว่าคนที่รักบ้างพูดคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยให้ เรื่องของการเป็นถังขยะเนี่ยมันลดความเครียดได้เหมือนกัน
อืม
บางครั้งเนี่ย
อาจารย์ ฮะเชิญฮะ
บางครั้งเวลาดิฉันนั่งรถ แท็กซี่ทั่วไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
พอสักตอนเย็นเนี่ยบางทีก็จะมีคนในครอบครัวของพี่โชเฟอร์ค่ะ
ครับ
โทรเข้ามาว่ากลับหรือยังทานข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีดิฉันฟังแล้วก็รู้สึกว่า
อือฮึ
มันก็เป็นช่วงเวลาที่น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะบางที
ครับ
คุณพี่โชเฟอร์ก็จะใส่ small talk ก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวพ่อกำลังกลับหรือว่ากำลังจะเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยมันก็เป็นแบตเตอรี่ง่ายๆที่ชาร์จกันได้ทุกวันนะคะว่า
อือฮึ
มันยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวคือ หมายอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องไปเจอหน้าเจอตากัน
ครับ
ต้องไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อือฮึ
แค่ระลึกถึงเล็กๆหรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถ อาจจะเป็นวิดีโอคอล
วิดีโอคอลใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ง่ายๆของถังขยะอารมณ์ได้
อ๋อสมมุติเราโดนทิ้งขยะมาแล้วก็วิดีโอคอลหาครอบครัวหาลูกหาคนที่เรารักอะไรเงี้ยมันช่วยได้ใช่ไหมอาจารย์มันก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้เหมือนกันเนาะอืม
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับครับณปัจจุบันหมายถึงว่าในขณะที่กำลังถูกทิ้งขยะลงมาอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นฐานะ ถังขยะอารมณ์นะพูดถึง call center เอาเปรียบเทียบง่ายๆเลยดีกว่าอาจารย์อย่างพนักงานทีมงานของเราเนี่ยนะฮะสวพ FM91 นี่ก็ <laughs> โดนเยอะเหมือนกันนะครับรถติด
อ๋อ
อะไรเงี้ยรถติดอ่ะติดยังไงติดทำไมต้องติดตำรวจอยู่ไหนอะไรเงี้ย ก็มีบ่นมาเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วอย่างเงี้ยน้องๆก็ควรจะแบบรับมือยังไงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรับมือดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
ในความเป็นจริงตามหลักการอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องทำยังไงจะวางสายก็ไม่ได้ด้วยนะใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาอุตส่าห์โทรมา
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องจัดการสถานการณ์ตรงหน้าให้เสร็จสิ้นก่อนเลยล่ะค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมาซึ่งปัญหาตามมาอีกแน่นอนว่าถ้าจัดการสถานการณ์ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเรามาทบทวนกันแบบนี้แหละค่ะว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้มันกระทบอะไรกับเราแล้วก็หาชาร์จแบบง่ายรวมถึงที่สำคัญเลยก็คืออย่าใช้แรงอย่าใช้พลังงานของตัวเองเนี่ยไปในทางลบอะค่ะ
อือฮึ ครับ
อย่างเช่นพอวางสาย จาก คนที่โทรเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
วางสายปุ๊บด่าปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้รับฟังมาเยอะแล้ว
ไม่ควร ไม่ควรใช่ไหมฮะคือตอนรับสายนี่ก็พูดดีหรอกนะฮะแต่ว่าพอวางสายปุ๊บนี่ บ่นเอาบอกว่าบ่นดีกว่าใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ควรจะบ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาจ ค่ะมันก็จะเป็นการใช้พลังงานของเราเนี่ยเป็นการหล่อเลี้ยง
ความรู้สึกนั้นอยู่
พลังงานทางนั้นต่อ
อ๋อผมเข้าใจละอืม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 ครับครับครับคือวางสายปุ๊บจบคือจบไปเลย
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องเอามาบ่นต่อถ้าบ่นต่อเดี๋ยวมันจะยังเราจะยังอยู่ในอารมณ์นั้นความรู้สึกนั้นอยู่ต่อไป
ค่ะมันก็จะเหมือนกับรับอารมณ์ส่งต่อมาค่ะพอเขาโกรธเราก็โกรธตามพอเขาเศร้าเราก็เศร้าตามอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มันก็ใช้พลังงานทางลบ กันต่อไปเรื่อยแบบเนี้ย
ครับ อืมนะครับคือสมมุติว่าเขาก็ระบายมาแล้วเราจะเสียงสูงใส่เขาก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมคือ <laughs> เราก็จะระบายกลับใส่เขาก็ไม่ได้แล้วก็ต้องรับฟังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<chuckles> น่าเห็นใจคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย เออ
ค่ะ
ครับ
คือบางทีเราก็ถูกฝึกมาค่ะว่าโอเคมันก็มีทำแบบนี้แหละหรือว่าแบบเราจะพูดยังไงให้ประนีประนอม
ครับ
หลีกเลี่ยงปัญหาได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ทำงานแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลเรื่องของอารมณ์
อือฮึอือฮึอืม
เพราะว่าคนที่ถูกกระทำหรือว่าเป็นถังขยะบ่อยๆเนี่ย
ครับ
มันมีงานวิจัยเลยนะคะว่าเขามีความเสี่ยงเกี่ยวกับพฤติกรรมของการใช้สารเสพติดนะคะ
อ๋อครับผม
มากกว่า ที่เป็นคน มากกว่าการที่เป็นคนทิ้งขยะค่ะ
อือฮึ
คนที่รองรับอารมณ์คนอื่นเนี่ยจะมีแนวโน้มของการใช้ยาเสพติดมากกว่า
ครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเครียดแล้วก็หาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอาจจะเป็นไปได้แบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าเราจะรู้สึกเลยว่าคนที่รองรับอารมณ์คนอื่นเนี่ยคือบางทีมันก็อาจจะยากในการที่จะเข้าใจผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะคะคืออย่างบางครั้งเนี่ยพอเป็นพนักงานใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ อ่ะโดนด่าแล้วก็หายไปโดนด่าแล้วไปแต่ว่าจริงๆไม่รู้หรอกว่าเราก็สะสมความเครียดวันละเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน
อืมครับครับครับ
คุณจิตรพนรับสายไปบ่อยเคยมีไหมคะว่าพอตอนเย็นเสร็จก็วิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยรับสายอาจารย์
อ๋อ
<laughs> ส่วนใหญ่
งั้นฝากถามน้องคนนั้นนะคะว่ากลับบ้านกี่โมง
ไม่ <laughs> มีครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนส่วนใหญ่ผมว่าผมน่าจะเป็นคนที่โทรไป <laughs> ทิ้งขยะซะมากกว่า
<laughs> โอเค
เวลาที่ได้รับบริการหรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ตรงตามความต้องการของเราเนี่ยนะครับเราต้องฝึกอันนี้บ้างนะครับในมุมของคนที่ทิ้งขยะบ้างดีกว่าอาจารย์ฮะ อยากจะบอกอะไรเขาไหมครับหมายถึงว่าเขาควรจะต้องแบบระงับอารมณ์จิตใจของตัวเองไหมกับปัญหาที่เกิดขึ้นคือคุณก็ไม่ได้เจอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีวิธีการฝึกไหมฮะจะได้ทิ้งขยะน้อยๆหน่อยหรือว่าจะต้องไม่ได้ทิ้งขยะให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจอารมณ์เลยว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่อะค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยมันจะขาดความระวัง
ครับ
ในการที่จะส่งต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองแล้วอะค่ะ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยการส่งต่ออารมณ์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันน้อยลง คือถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าโกรธเนี่ยมันจะโกรธเต็มที่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มรู้เท่าทันว่าเอ๊ะนี่เรากำลังโกรธอยู่นี่นา
อืม ครับ
แล้วจริงๆเราโกรธ product โกรธของเนาะ
ครับใช่
ไม่ได้โกรธน้องคนที่รับสายซะหน่อย
อือฮึ
ค่ะบางทีความโกรธลดน้อยลง
อืมแยกแยะให้มันถูก
แต่ถ้าเกิด ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราโกรธเนาะพอโทรไปเราอาจจะบอกว่าเนี่ยของคุณมันไม่ดีเลยใช้แล้วก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องคนนั้นก็อาจจะงงๆว่าแบบ จริงๆก็เป็นแค่พนักงานเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เจ้าของ product อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะงงๆไปหน่อยค่ะ
ครับ ครับครับบางทีก็โทรไปเสียงแข็งเลยนะฮะ
<laughs>
มีอันนึงสุดท้ายที่อาจารย์ให้ ข้อมูลมานะครับเรื่องของอารมณ์ให้นึกถึงสิ่งที่ต้องขอบคุณเห็นอกเห็นใจกันนะฮะภาคภูมิใจบ่อยๆนะฮะอย่างนี้มันก็ช่วยได้ผมว่าทั้งสองฝ่ายเลยแหละใช่ไหมครับผมยังไงบ้างครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าเรารองรับอารมณ์ของผู้อื่นบ่อยๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
นอกจากจะดูสิ่งที่กระทบกับเราแล้วหาที่ชาร์จแบตง่ายๆนะคะเราอาจจะนึกถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะในทุกๆวันก็ได้ว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยค่ะมันมีสิ่งที่เรานึกที่จะขอบคุณ
ครับ
อะไรบ้าง
อือฮึ
อาจจะเป็นเรื่องขอบคุณง่ายๆหรือว่าขอบคุณครอบครัวขอบคุณบุคคลสถานที่อะไรพวกนี้ค่ะได้หมดเลย
ครับ
รวมถึงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอะค่ะ คือบางครั้งเราจะรู้สึกแหละว่า
อืม
คนที่มาระบายใส่เราคนที่มาทิ้งขยะใส่เราเนี่ย
ครับ
เขาก็ดูไม่ค่อยน่ารักเนาะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ลองฝึกที่จะไปเป็นเขาดูแบบนี้ค่ะ
ครับ
คือแค่ฝึกนะคะว่าเห็นอกเห็นใจเฉยๆแต่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปเป็นเขานะคะคือหมายถึงว่าเอ๊ะลองดูซิว่าที่เขาโทรมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะอ๋อมันแก้ไขไปแล้ว3รอบก็ยังแก้ไขไม่ได้เรื่องนี่นาหรือว่าเคลมแล้วก็ยังไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็คือฝึกความรู้สึกเห็นอกเห็นใจกัน
อือฮึ อือฮึ ครับผม อืม
มากกว่าที่จะแค่แก้ปัญหาตามหน้างาน
ครับ คือเอาใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะถ้าเราเป็นคุณลูกค้าเนี่ยเราจะเป็นยังไง
อืมอืมอืม
รวมถึงคุณลูกค้าก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วก็เจอพี่
อืม ครับ
call center หรือพี่ที่รับสายเนี่ยค่ะบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันเหมือนกับ ช่วยกันในการแก้ปัญหา
ครับ
ที่เกิดขึ้นบริการลูกค้าที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะมาต่อว่า
อา
กันมากกว่า
อ๋อแค่ปรับความคิดเนี่ย มันก็เปลี่ยนอารมณ์เราได้เหมือนกันนะฮะอาจารย์ใช่ไหมครับโอ้ครับครับครับ
ค่ะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะอาจจะต้อง <laughs>
<laughs>
ต้องฝึกนิดนึงว่าเอ๊ะเราหาทีมที่จะแก้ปัญหาค่ะแล้ว call center ก็เป็นทีมหนึ่งของเราเหมือนกันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่โอ้ผมว่าวันนี้คุยกันนี่ได้หลายมุมมองทีเดียวนะครับที่เป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีอาชีพ บริการนะครับผมว่าในทุกรูปแบบเลยแหละนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบถังขยะอารมณ์แบบนี้นะครับไม่เฉพาะแบบ call center พี่ขับแท็กซี่นะบางทีแบบ ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่ ตำรวจอย่างเงี้ยนะครับก็เจออยู่บ่อยๆเหมือนกันนะบางทีรถติดเนี่ยก็มีคนโทรไปบ่นนะครับก็คงจะต้องสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะไปแก้ไขนะฮะ
ค่ะ
ความรู้สึกนะฮะแล้วก็ ตัวเราเองได้นะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิตนะครับมันจะได้แบบดีขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะฮะ หมดเวลาแล้วครับอาจารย์หน่อยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์หน่อยฮะสวัสดีครับนะคุณผู้ฟังขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมกันอยู่ด้วยตอนนี้นะฮะแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับคุณจันทารอยหาสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสุรเดชส่งสติ๊กเกอร์มาขอบพระคุณครับผมคุณธนพัฒน์นะฮะ พิมพ์ข้อความมาบอกว่าดีจังค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณที่ชอบนะฮะติดตามรับชมกันได้บ่อยๆเลยนะครับทุกวันอาทิตย์ทุ่มนิดๆแบบนี้กับ Mental Talk นะครับแล้วก็มีคุณ แดงใช่ไหมครับบอกว่าสะพานภูมิพลห้ามรถบางประเภทขึ้นขอบพระคุณมากเลยนะครับก็เป็นห่วงนะเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็พูดถึง วิธีแก้ไขมานะครับขอบพระคุณมากครับผมเอาละหมดเวลาของ Mental Talk สัปดาห์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็พักกันก่อนนะฮะแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ Mental Talk จะกลับมาใหม่ช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณในการติดตามสวัสดีครับ
ปรับเปลี่ยนมุมมองสำรวจความคิดดูแลสุขภาพจิตให้มีสุข